จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำแนวทางใหม่นะคะเดินล่างนะคะท่านผู้ชมจะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะเดินล่างนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาล Thai ในงวดประจำวันที่1กันยายนนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเรานะคะท่านผู้ชมเอาหลัก10บนนะคะบวกหลัก10ล่างบวก2บวก2นะคะเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณโดยกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับตัวเลขเด่นใหม่ของเรานะคะเดินล่างนี้นะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม หลัก10บนนะคะเลข7 7บวก4นะคะ11 11เลขเด่น1นะคะ1บวก2นะคะได้3 3บวก2นะคะได้5จะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก17จะสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1เลข3และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ17เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้ค่ะตัวเลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชม เลข1ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก17เรามารับชมกันต่อนะคะหลัก10บนเลข6 6บวก1นะคะได้7ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก2นะคะได้9 9บวก2นะคะได้11ได้เลขเด่น1จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก29สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข9และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก29เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้ค่ะตัวเลขเด่นเลข9นะคะท่านผู้ชมเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว29สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10บนนะคะเลข1 1บวก2นะคะได้3 3ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก2นะคะได้5 5บวก2นะคะได้7จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก70สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข5และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว70เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้ค่ะตัวเลขเด่นเลข7นะคะเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว70 จะเรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมหลัก10บนเลข2นะคะ2บวก7นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก2นะคะได้11ได้เลข1 1บวก2นะคะได้3สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก69จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข1และเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ69เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะท่านผู้ชมเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก69เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10บนนะคะเลข6 6บวก6นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก2นะคะได้4 4บวก2นะคะได้6จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก2 3สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข4และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว2 3เพราะฉะนั้นในงวดนี้นะคะสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างค่ะตัวเลขเด่นเลข2นะคะท่านผู้ชมเลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก2 3นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของเรานะคะท่านผู้ชมเดินมาปิงปองนะคะงวดนี้ เข้าในตำแหน่งของหลัก10ล่างงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยแล้วก็10ล่างแล้วก็หน่วยแล้วก็10ล่างนะคะท่านผู้ชม5งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเดินมาในตำแหน่งของปิงปองนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่1กันยายนพศ2564นะคะท่านผู้ชมจากแนวทางการคำนวณของเรานะคะเดินล่างเป็นแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลัก10บนนะคะเลข5 5บวก2นะคะได้7ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก2นะคะได้9 9บวก2นะคะได้11ได้เลขเด่น1จะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7เลข9และเลข1นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางใหม่เดินล่างของเราในงวดประจำวันที่1กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7เลข9และเลข1นะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ